มีเพื่อนๆสอบถามผมนะแล้วว่าทิชชู่แผ่นเนี้ยแผ่นเดียวเนี่ยสามารถ weathering ได้ทั้งทั้งคันของโมเดลเลยหรือเปล่า มันไม่ใช่แค่เอ่อเอาอันเนี้ยมาจุ่มสีแล้วก็ปืดไปทีเดียว มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยครับ มันต้องมีการเลือกทิชชู่ แล้วต้องมีการแยกน้ำยาอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมไปบอกเทคนิคของผมให้แบบง่ายๆ แล้วก็ทุกคนใช้ได้หมด แล้วก็ประหยัดเงินด้วยครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ มาทำมีไม่กี่อย่าง อันดับแรกก็คือน้ำยา solvent อันที่สอง Weathering Color จะเป็นสีอะไรก็ได้ อันดับที่สามถาดรองสี อันดับที่สี่ตัวดูดนะครับ ดูดน้ำยา แนะนำว่าให้ใช้อันไหนก็ใช้อันนั้น อย่าไปปนกับน้ำยาอื่น สุดท้ายก็ทิชชู่คลินิกอ่ะอุปกรณ์ที่ห้าที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ brush พู่กันนะครับ you need brush นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราใช้เอ่อ paint นะครับ ก็คือ weathering color เนี่ยครับ หยดหยดลงไปนะ just a few drop on the plate ขั้นตอนที่สองนะครับ เอาเนี่ยดูดนะ นิดเดียวนะแล้วก็เทลงไป สักแค่นี้ไม่ต้องเยอะมาก You put the solvent, the liquid solvent into the plate, just a few drops. หลังจากนั้นนะครับ เอาทิชชู่เนี่ย ทิชชู่มาพับ พับเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ ทรงสามเหลี่ยมพับอีกรอบก็ได้
อ่า ก่อนที่จะใช้ทิชชู่นะครับ เราใช้ brush ก่อนนะครับ ใช้ตรงปลายนะครับ ทาลงไปบนจุดต่างๆก่อน
After finish painting on oil effect, as you see the color is oversaturated. To decrease the oil color, next step we have to use a clean tissue with few drops of solvent. Next, use a point tail to paint on surface area and careful, don't push too hard, otherwise you remove all the oil color that you just painted.
ก็หลังจากนั้นก็จุ่มไปที่ solvent นะครับ นิดเดียวนะครับ จากนั้นเราค่อยใช้ทิชชู่นะครับ ในการทาลงไปเพื่อที่จะลดความเข้มของสีดำลงนะครับ ให้มันอ่อนลงแล้วมันก็จะสวยงามนะครับ
อ่ะเหตุผลที่ต้องใช้ ทิชชู่นะครับทิชชู่คุณภาพดีคือไม่ใช่ว่าเราจะใช้ทิชชู่อะไรก็ได้มาทา นะครับ เอ่อผมใช้ทิชชู่ Kleenex นะครับเหตุผลที่ใช้ทิชชู่ Kleenex เพราะว่าเอ่อทิชชู่ Kleenex เนี่ยมันซึมซับน้ำได้ดีมากเลย นะครับทิชชู่ทั่วๆไปเนี่ยแหละทิชชู่ Kleenex ดีๆเนี่ยแหละนะมันซึมซับน้ำได้ดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า ไอ้ทิชชู่ยี่ห้อเนี้ยมันไม่มีฝุ่น เวลาเวลาคุณจุ่มน้ำยาหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิเอ่อแลกเกอร์หรืออะไรแบบ พวกแบบแอลกอฮอล์หรือคุณทาลงไปบน ตรงเนี้ยบนพื้นผิวพลาสติกเนี่ย มันจะไม่มีเศษฝุ่นเข้าไปเศษพวกกระดาษขุยอ่ะไม่มีแต่ถ้าคุณใช้ทิชชู่ที่คุณภาพต่ำหน่อยหรืออาจจะราคาถูกอันไหนก็ได้ทาๆไปเนี่ย มันก็จะเกิดฝุ่นเกาะ พอฝุ่นเกาะปุ๊บเนี่ยมันจะเรื่องใหญ่ละ มันจะแก้ไม่ได้ละมันก็จะโหต้องมาหยิบทีละเส้นซึ่งมันเป็นอะไรที่ลำบากมันจะเป็นขุยมันจะไม่โอเคมากๆดังนั้นนี่คือเหตุผลว่า ทำไมผมถึงใช้ ทิชชู่ Kleenex ตลอดเลยถ้าเพื่อนๆคอยเห็นนะครับ เออแล้วทำไมไม่ใช้ผ้านะครับเออบางคนก็ใช้ผ้าอันนี้แล้วแต่คนถนัดนะแล้วแต่คนถนัด เออผมไม่ใช้ผ้าเพราะว่าผ้าเนี่ยมันหนา หนึ่งแล้วบางทีมันมีฝุ่น เคยใช้แล้วคือเวลาทาปุ๊บเนี่ยมัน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 ปื้ดแล้วมันเหมือนกับเอานิ้วป้ายแปะปื้ดเหมือนสีแบบกลายเป็นของเล่นบ้าๆบอๆไปเลยอะเพราะว่ามัน control ยากมันไม่สามารถให้พับให้มันเป็นทรงสามเหลี่ยมอะไรได้ นะครับอย่างที่บอกไปผ้ามันก็จะแข็งเกินไป แล้วมันหนาเกินไปแล้วมันกะระยะความน้ำหนักของมือไม่ได้ มันก็เลยทำให้ผมเปลี่ยนใจมาใช้ทิชชู่ Kleenex นี่คือเหตุผลนะครับที่วันผมใช้นี้ตลอดเลย นะครับแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับถูกแล้วก็ประหยัดงบประมาณไปได้ด้วย อ่ะ ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ แล้วทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยผมก็ใช้วิธีนี้เยอะมากแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเออทุกคนก็สามารถทำได้ไม่ได้ยากมากค่อยๆทำนะครับอยากจะรู้อะไรเนี่ยถามเลยนะผมชอบมากเลยเออทำให้ผมคิดแล้วก็ทำให้คนได้อ่านแล้วก็ได้คิดด้วยว่าเอมีอะไรแบบใหม่ๆเทคนิคอะไรใหม่ๆบ้างสำหรับที่บางทีเอ้ยมันโอกาสมันเอ้ยมันไม่ได้ก็สามารถที่จะถามแล้วทำให้คนอื่นได้ความรู้ไปด้วย นะครับก็อย่างนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกัน